มันเห็นกูได้ไงวะ
ครบครบหน่อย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 
เห็นกูได้ไง มันวิ่งมาจับกูก่อนเลย
สองหมื่นสามสิบนาทีนะครับ
โดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรกูงงกูโดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะ กูโดนเคสอะไรอ่ะ อุ้มอำพราง กูอุ้มไข่ กูอุ้มไข่กูยังไม่ทันได้พูดเลยกูกำลังงงอยู่ว่าวิ่งมาจับกูทำไม เพิ่งลงลงรถมาแท้ๆกับแบรี่ เป้าหมายมันชัดคือกูนอนหลักกูนอนอยู่อ่ะคือมันวิ่งพุ่งมาหากูเลยอ่ะ กูกลายเป็นคนผิดเฉย
ลุงออกไปก่อนเลย
กูยังงงเลยว่ากูโดนอะไรอ่ะ กูไม่ได้อุ้มเลยนะกูไม่ได้อุ้มใครเลยกูโดนมึงรู้ป่ะกูกำลังจะไปก่อนเลยใครไปก่อนก็ได้ใครไปคือกูยืนอยู่กูอ่ะลงจากรถไก่แบรี่ใช่ไหมแล้วกูก็โดนยิงแม่งก็วิ่งมาจับกูเลยอ่ะแล้วมันก็เจลกูแบบว่าภายในแบบ ยี่สิบวิอ่ะ
แล้วมันก็บอกว่าลุงอุ้มถูกไหม
เออกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
บินแล้วมันก็เจลเลยไม่ถงไม่ถามเลย
ไอ้เหี้ยกูไปก่อนก็ได้ปะ ไอ้ลงคนหนึ่งดิ ใช่พวกเราปะนั่นไม่ใช่พวกเรา
ไอ้จุก
กูลองไปคุยกับพวกมันหน่อยเดี๋ยวว่ากูโดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันก็บอกกูอีกว่ากูไม่มีหลักฐาน กูไม่มีหลักฐาน ไอ้เหี้ยกูอย่างงงอ่ะไอ้สัตว์ นั่งตาแบบปิ๊บปิ๊บอะ อะไรอ่ะ ในใจความในใจมีคำว่าอะไรอ่ะ อะไรอย่างเดียวอ่ะ
ผมจัดให้ไหมพี่
อันนี้หัวแล้วแหละเนี่ย
หัวขวดละห้าพันครับ กดเงินไหมครับกดเงินไหม
ครับครับ
คือผมไม่ได้หัวร้อนอะไรหรอกนะเว้ยผมฮา ผมฮาเว้ย ผมนั่งงงอยู่ว่าเฮียอะไรอ่ะ ในใจมีแต่คำว่าอะไรแล้วก็อะไรแล้วก็อะไรอ่ะ
กูไม่อยากเห็นภาพ
เฮ้ย
เห็นภาพหอกเบย์แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เฮ้ยฟังนะกูโดนอะไรอ่ะ
ลุงโดนห่อได้ไงอ่ะ
กู
อะไรนะครับลุง
กูไม่
โดนจับ
มึงถามไอ้แบรี่ดิ กูโดนได้ไงอ่ะ
โดนจับ
จับเรื่องอะไรอ่ะ
คือกูไม่ได้อุ้มไม่ได้เฮียอะไรเลยกูกูลงรถไก่แบรี่ใช่ไหมแล้วกูก็โดนยิงเลย ไม่ตำรวจอ่ะไม่ได้โดนตำรวจยิงนะโดนพวกมันยิงปุ๊บแล้วตำรวจอ่ะมันวิ่งมาจับกูเลยเว้ยแล้วมันก็เจลกูภายในสิบวิอ่ะ กูก็งงกับตัวเองว่ากูโดนอะไรอ่ะ
คิดว่ามันคิดว่าลุงคืออาเธอร์ครับตอนที่ลุงมารับผมมาผมก็คิดว่าเป็นอาเธอร์ แบบทั้งรถทั้งทรงผมมาลุงมันเหมือนกันนะ
กูเราไปคุยกับ
มันน่าจะ
รถรถสีเดียวกันแล้วพอลุงโดนเจลแล้วมันบอกว่าเจ้าของรถชื่ออาเธอร์วินเทอร์เฟล
ใช่เหรอมันพูดเหรอ
รู้ว่าผมผมรักตำรวจบนวงไฟเลยที่ผมผมแกล้งบอกว่าเอ้ยตำรวจอย่าเพิ่งตีอะเอ้ยอย่าเพิ่งจับครับผมตีคนอยู่เห็นไหมเนี่ย
ตอนลุงมารับผมมาผมก็นึกว่าอาเธอร์
โดนจับแทน
ไอ้เหี้ย
แบบว่าเจ้าของรถชื่ออาเธอร์มันบอก
เป็นทรายใช่ปะตอนเนี้ยใช่ปะ
ทะเลทรายพี่
ใช่ใช่ใช่ไม้หมดเลยไม้หมดเลยพี่ตีเรารวม มีเวลาคุกใจหมดยังอ่ะเวลาคุกอ่ะ
เพื่อนเพื่อนอีกประมาณเจ็ดแปดทีอ่ะ
อ๋อเอองั้นรอได้
ชิวพี่ชิวชิว
comeback
เอ้ยรีบรีบรีของเร็วรีบรีของแล้วก็เดี๋ยวไปหาจอดไว้สักที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ไปทีซีพอไปทีซีปุ๊บแล้วก็ค่อยค่อยบวกกับมันเพื่อนเอาเงินแดงมาแล้วนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวพวกยากงยากันอะไรนะพี่
เลเบลเหรอเบลไหนครับ
เบลเทไซพี่เบลเทไซใช่เสร็จแล้วมาจอดตรงนี้ดิ
ผมมีคำถามคำเดียวว่าผมโดนอะไร
มาปั๊บ
อ้าวไปเรียกเจ้าตัวมาคนทำคดี
พูด ปุ๊บมาปั๊บเลย
ไอ้โสมไอ้โสมมาหน้าสอนอดิไปเคลียร์ดิกูไม่รู้เรื่อง
ลุงคันคันนี้จูนนะครับเนี่ย
ผม
โดนครับ
ขอถามว่าคุณโดนอะไร
ใช่ผมก็ยังงงว่าผมโดนอะไร
เห็นเห็นคดีเนี่ยเนี่ยชื่อ
ผม ชั่วโมงหนึ่งผมก็ไม่ได้ทำอะไร
เพราะ
แล้วอยู่ดีมันก็วิ่งมาจับผมเพราะอะไร
อ่า
ผมยังไม่ได้อ้าปากพูดสักประโยคเลยมันก็เจลผมไปละ
เออนั่นแหละ
โอเค
อ่าสมกับกับคุณลุงมานี่หน่อยครับ
ทำไมอ่ะ
จบคิดชัวร์
อ่าแต่ชี้แจงชี้แจงที่ว่าอะไรยังไงขอขอเพราะว่าพี่เองก็งงพอชื่อขึ้นก็งงเลย
โอเคผมไล่อ่ะก็คือเห็นน้ำขิงบอกว่ามันเออผมก็เลยขี่ตามคันนี้มา
อ่า
เห็นน้องบอกว่าแท็กคันนี้
อ่า
ผมก็ขี่ตามมาไม้หนึ่งแล้วก็ไปถึงไฟนู้นผมเห็นเขาลงรถมาผมก็เลยวิ่งไปจับ
อ่าแล้วแล้วเขาเป็นคนอุ้มเหรอ
เห็นน้ำขิงบอกว่าเออแล้วผมตาม
เออเอามันเออไปแล้วแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนอุ้ม
เพราะว่าเขาลงจากรถคันที่ผมไล่มา
มึงขับทำไม
ไม่
ไม่ได้
กูถามคำว่าเขาลงจากรถเขาเขาต้องเป็นคนอุ้มเลยเหรอเขาอาจจะเป็นคนที่รั่วเขาเป็นคนก่อกวนหรือเป็นคนอย่างอื่นก็ได้ คนร่วมก็ได้แต่มึงมึงมึงไม่ถามเขาเลยว่าเขาเป็นคนอุ้มหรือเปล่าได้ได้ถามไหม
ไม่ได้ถามผมจับ
เออเพราะรู้สึกว่าเขาน่าจะโดนไวมากนะจากที่เขาพูด
ผมบอกว่าสองหมื่นสามสิบนาทีนะครับแล้วผมก็ไปเลยส่งคุกเลย
เนี่ยอันนี้มึงละหลวมนะอันนี้ละอันนี้คืออันนี้คือ
อ่าในฝั่งของผมนะของผมอะผมไม่ได้โดนตำรวจไล่อะไรเลยนะผมมาคนละคนละทางกับตำรวจเลยแล้วผมอะขึ้นมาจอดข้างบนเพราะว่าต้องเล่นไม้อยู่ข้างบนหัวมันผมลงรถปุ๊บผมโดนใครยิงไม่รู้ไม่คงไม่ใช่ตำรวจหรอกมั้งคงเป็นพวกมันอ่ะผมนอนอยู่อ่ะผมกำลังจะลุกปุ๊บเขาก็มาจับผมเลยแล้วผมถามกลับกันสมมติถ้าเพื่อนผมโดนห่อตรงนั้นหมดเลยแล้วโดนเป็นฮาคิเปิดฮาคิอย่างเงี้ยแล้วผมโดนห่อหมดเลยผมทำไงอะถ้าว่าผมไปเสียเวลาในคุกนั้นนะกว่าจะเสียค่าคนมาช่วยผมอีกใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะผมจ้างผมจ่ายเขาคนละห้าหมื่นด้วยซ้ำเวลาผมจ่ายออกคุกอ่ะ
อ่าเหมือนที่ตอนนี้ลุงจ่ายเขาออกคุกมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมจ่ายออกมาสิ
เอา
โอเค เพราะฉะนั้นพี่เพราะฉะนั้น
โอเค
เอายกยกก็ได้พี่อันนี้มาคุยเฉย
อันเนี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายกเรายกให้ได้เรายกให้ได้ใจเย็น
พี่
เรื่องนี้เราคุยกันได้ แต่รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ถามถูกต้องไหม
ใช่
ว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับคดีหรือเปล่า
ใช่ใช่นี่ผมน่าจะผิดเองเพราะว่ามันมันขาวเหมือนกันด้วย
อ่า จะบอกว่าเขาเออเขาก็ขาวทั้งแก๊งนะจะไปอันนี้ด่วนสรุปไป อันนี้พี่บอกเลยว่าด่วนสรุปไป
ใช่
เราเราไม่มีอะไรที่ชี้ชัดว่าเขาจะนั่นเลย
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจอาจจะแบบว่าจังหวะที่แบบว่ามันอาจจะโดนคนแทงอันเนี้ยเข้าใจแต่ว่าแบบก็งงอ่ะที่ผมไม่พูดเลยอ่ะ ผมแค่แค่งงว่ากูโดนอะไรแค่นั้นเอง
ผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ชี้แจง
ไอ้ทอมไอ้ทอม
รีบไปไหน
กู จะเลจ้องจะเล่นมึงอยู่
ต่อให้กูชี้แจงอ่ะมึงก็ไม่น่าจะฟังกูอ่ะกูดูทรงละ
ฟังฟังครับฟังผมกลับไปเช็คชื่อรถอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าผมผมโดนผมโดนไอ้นี่ครับผมโดนผมเสียเงินเข้าไปในคุกอ่ะ
ไม่เราเสียเงินค่าค่าปรับหรือเปล่า
ค่าปรับ
ค่าปรับสองหมื่นห้า
เดี๋ยวผมโอนเดี๋ยวผมโอนคืนก็ได้
ไม่แล้วไม่ผมเสียจ่ายค่าคนแหกคุกมาอีกห้าหมื่นอ่ะเพราะมันเคสด่วนไงคนต่อคิวประมาณยี่สิบคนอ่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยแบบว่าออกมา
โอเคโอเคโอเค
เพื่อมาคุยกับตำรวจ
เอางี้เอางี้เอางี้เอ้ยเจ้าหน้าที่เดี๋ยวไปลงคุกหน่อยมีคนพาแหกคุกอยู่ไป
อ่าเราไปรื้อธุรกิจเขาหน่อยไปอ่ะเดี๋ยว
ผมขอผมขอเจ็ดหมื่นห้าก็พอครับ
ผม
ผมขอเจ็ดหมื่นห้าแล้วกันครับ
ผมชดเชยผมชดเชยให้ลุงได้แค่อะ
ผมจ่ายให้ไม่ได้นะผมจะจ่ายให้ค่าบิน
สมผมเอาค่าคดีให้
เอาแล้วค่าเสียเวลาผมอ่ะ
เขาเสียเวลาเดี๋ยวผมให้เพิ่มอีกสองหมื่นครับเป็นสี่หมื่น
เอาเป็นห้าหมื่นแล้วกัน แค่หมื่นเดียวเองไม่ค่าเสียเวลาไงถ้าเพื่อนแบบว่าถ้าสมมติเพื่อนผมโดนทำไง
ไอ้สมโอนไปสองหมื่นไอ้สมโอนไปสองหมื่น
แปดห้าสี่แปดห้าสี่
ผมจ่ายให้พี่ผมจ่าย
ไม่ต้อง
เอาพี่จ่ายก็ได้
เออโอนแค่ค่า
แหมไอตอนกูขอนี่ไม่อยากจะให้นะทีอย่างนี้จะให้
ใจเย็นใจเย็น
แปดห้าสี่ใช่ไหมลุง
แปดห้าสี่ครับแปดห้าสี่
เอาผมให้อยู่แล้วแต่ผมไม่มีตังค์ไงตอนนั้น
ผมผมชดเชยค่าเสียเวลาตามสูงสุดของสอนอที่ให้ได้นะ
หมื่นนึง
เท่านี้
โอเคได้ห้าหมื่นโอเคขอบคุณครับเรื่องจบแค่นั้นเองไม่ยาก ขาดทุนห้าพันไอ้สัตว์